สบายดีสบายดีพีเอซี FC บิ้งทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนกับส,สองหนิงสาวลาวเด้อทุกคนเด้อสบายดีตอนเช้าของเมื่อวันอังคารเดือนสิบสองเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะทุกคนเนาะปีสองพันสอามด้วยว่าปีสองห้าหกหกเนาะทุกคนเนาะวันนี้สิมาทายมันจะกล้าตอนสาวาวให้พีเอซีเบิ้งเนาะทุกคน,นเป็น ยามหนาวมีโมกแล้วด้อทุกคนเดยอ,อยู่ร้องสารอยู่บ้านพนงรู้สึกว่ามื้อนี้กะบ่ค่อยหนาวปานไดทุกคนแต่ว่าโมกหันมันเริ่มมีแล้วนะทุกคนเนาะก่อนสิไปเบิง่งอ่าบรรยากาาตอนเช้ากันหนิงสิมาแวะเข้าใจพี c เอเนาะทุกคนมี p ี c ทางฟังไทยเพื่อนได้ฝากขนมมาให้น้องหนิงนะทุกคนเนาะฝากมาได้ประมาณ หนึ่งมือหรือว่าสองมือแลวนะทุกคนที่น้องลี่เอามาให้น้องลี่เอามาให้แล้วน้องนิงั่านเอยุทุกคนก็นเลยว่ามาอัดคลิปใส่พีเอฟซี FC, น้องนิงเห็นแล้วเดินหนะ้าตาขนมมานะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้แกะกล้องเดินเดียวสิผ่าพี FC, เอฟซีไปเบิง้งก่อนสิไปเบิง้งวิวธรรมชาสติ์ตอนเชราอยู่บานผุนง่วงเนาะทุกคนเนาะสิผ่าพี FC, เอฟซีไปเบิ้งขนมก่อนน้องหนิงเห็นตอน่ออิดคือมันเป็นตาแซ่บแหงทุกนแต่ว่า น้องหนิงค่นบรหัณเดเกะน้องหนิงค่งน,งนไปเวียกประจําแด้ทุกคนแล้วกันเว่ายคลิปให้พีเอฟซีได้ตอนตอนสวยมื้อน,นี้น้องหนิงสิไปกินข้าวนำน้องแพนเคกนะ้กเนาะสิไปถ่ายอันว่าเลิกหลังเลิกมือเหี่ยแล้วน้องนี่น้องแพนเค้กค่นเพื่อนกินข้าวยวงเหียนนะ่ยเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นจังใดกันรอถา่ายติดตามคลิปต่อไปได้ทุกคนเด้อไปไปเปบิ่งหน้าตาขนมกันทุกคนมันเป็นตาแซ่บเฮงเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าน้องหนิงขยันบรทันได้แกะกล้องเด้อไปสิแกะน้องหนิงกับบรหัณได้ให้แกะเนาะ ละอันขนมนี้ไม่นางเพื่อนเสียไปอันสไสบ้าแต่ทุกคนบุ้งบว่าเพื่อนเสียไปจังใดเพื่อนสีเอาใสท่งห่อ,อบอกเพราะว่ามันไม่ได้เป็นซองเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนไปเบิ้งหน้าตาขนมมากันเนาะมาทุกคนมาเบิ้งนากันเลยนี่ขนมลาปุ่นนะี่เนาะขนมที่ใดแต่สองกล้อง เพนนาแต่ทางในมันเป็นตะแเส็บข้าหน้าเลยตัวนี้ก็เป็นคือกันเลยทุกคนนี่ขอบใจเดอ้ขอข้าใจพี่เอซียู่ทางฟังไทยที่ฝากขนมมาให้น้องหนิงเนาทุกคนเนาะเป็นพี่ที่พาเที่ยวพาทุกอย่างเลยทุกคนเนาะขอบใจเดอ้อนี่เดีย๋ยวสิแกะกล้องแกะตัวนี้ก่อน

อย่ามีและเริ่มเป็นวัดเป็นไอเลยทุกคนว้าวเข้ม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 อู้มันถิดแบบนี้อู้ผูคักเจ๊นี่ เพื่อจะลีดแบบมีไวให้เนาะโอ้ค่ะค่ะเราจะกินยังไงบบนี่นอู้ยปจะเสียพอนะคอกินบบบหนึ่งด้วยยังไ้ลางนะ กินมากคุณจะใส่อันมีการบูดน้ำเนาะมาว้าวกินยังไง ออกแล้วนี่พลาส่เคิมคิมขีม้ขม,ขมือตัวเองนี่แสบเนื้อนุอ่ม ขนมลอยกระทงไงมาบนนั้อันนี้เป็นขนมของฝากตั้งแต่ตอน น้องลี่ไปลอยกระทงอยู่ทางฟังไทยเนาะทุกคนเนาะน้องหนิงท่านประธานได้ไปน้องหนิงคาเวียกเนาะทุกคนอันน้องลี่เซตมาส่วนเนาะแต่ว่าไขได้ไปแล้วพี่ทางฟังไทยเซตมาส่วนคือกันเนาะทุกคนแล้วก็เลยว่าน้องหนิงไขได้ไปแล้วเป็นก็เลยว่าฝากอันนี้มาให้น้องหนิงขอบใจเดอ้อแตบว่าสในี่น้องหนิงยากอะ เราจะแกะเ้อทุกคนเดีย๋ยวที่เอาแกะให้เบิ้องจะว่าเบื้จีกสอ, <c oughs> องน้องหนิงไปฟังไทยไปโลตัสติดใจอันอันอันเดนอทดื่มซื้อแล้วได้หนิโดนัทโดนัททางฟังไทย แทบนี่มันจะเป็นสองอันได้ไหมหยดเพลิงนี้สานี่นี่ประมาณนี้เลยคุณไม่นานเสียไปวัดได้เอาใส่ทุ่งไปเอามเออเอไปเซ่รป้าเมือวันสิ้นเลยอวานนี้เป็นวันวันสิ้นเถิดวันสิ้นแปด มันนี่เป็น f c F4 อากอะไรวะไม่น่าเอาตัวนี้ไปขอบใจ F4 มากขอบใจเด้อ f c เด้อว่ามีน้ำใจฝากมาให้น้องนิ่งเนาะกอาพอดีโอกาสว่ามือนี้เป็นมือวันสิ้นเนาะวันสิ้น8ปดข้ามว่าไม่นานก็จะได้เอาไปใส่บาตรเนาะเพื่อได้บุญกุศลนำกัดเนาะ คิดมันบดซัดตัว <tribal> นี้กับหนึ่งจะมี4ีซินไปทุกคนอันนี้ก็ขอบใจที่เอฟซีหลายๆเด้อที่ฟากมาให้น้องหนิงเนาอเทันาอทุกคนที่หักและเอ็นดูเด็กน้อยๆอนตาดำๆปุ๊บดำละนาะ แบบ,แบบบรรจุภายน์ PFC แบบเบิ้งมันยากาศตอนเซาคือแบบตอนนี้ก็หมอกกับออกเริ่มจางแล้วเนาะทุกคนรนอนแดดก็เริ่มจี้เข้ามาแล้วทุกคนไปไปเบิงกันเลยเนาะทุกคนนี่ทุกคนมันยากาศตอนเ้าก็จะ,ะมานนี้เลยได้ทุกคนเด้อช่วงน,นี้คือแบบหมอกมันก็เริ่มออกไปแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ประมาณนี้เลยนี่หัวเฮากะ แบบนี้เลยนะ้นองสร้างไม้แล้วก็มาหน้ามาจับตอกแบบนี้แลเป็นเค้กอยู่คุณนี่ยัองอันนี้ก็คือตูปต้ปูบนี่ก็เอาอันนั้นไปอ้อยไฟใกล้ิบเบิดแล้วนะทุกคนนี่ไปสิบพาไปเบื้งส่วนโุ๊บคุณอันนั้นมันวิวอยู่ภูโยมเลยฮะทุกคนนะไปที่พาไปเบิ่งส่วน โซมน่าอยู่หลังบ้านก็มีแบบนี้เลยยังไม่ได้เอาออกทุกคนขาวอยากอยู่นี่นี่ก็คือหลังเฮือนก็จะไปเป็นประมาณนี้ปุ๊กมากมังกรหรือว่าแก้วมังกรแหละเนาะทุกคนนะ ทางหลังบ้านก็มีพวกนั้นพุกนี้ไว้ยู่ไว้กินเนาะแต่ว่าสุลายมีแต่6กหกหลายกล้วยตึบเงาตายไปเบิ้งไมนะ่นาปลูกกันเดินนะบ่หู้ได้เห็นอีแม่ก็สิไบตลดอันไปป้อนวัดไปป้อนบ้านก่อนละ จักเขาก็คือว่าบม่ได้ยินมืยมันี้อืมน,นี่ปูหอมลาบตัดตลอดได้เนี่ยทุกคน,นแล้วก็อันนี้มันหอมป,ป้อมอยู่ถางฝังไทยห้องววาอย่างว่ะพักสีลาวะพักสีอันี่นี่ลยทุกคนต้องน,นินกันลืมละ ว่าไปกับยานพิเดษนะคนอันนี้เม่นหอมบัวอันนี้เมนตัวใหญ่แล้วแล้วทางฝากนี่เม่นพักมากปูม มันนี่ก็จะเป็นหอมลาบหรือเก่ายนี่อันนี้บุ้ว่าแม่นางวาดแก่นอย่างตัวนี้นีแล้วยูททางฝั่งนั้นท่านจะมีมักเขือแล้วก็มักเพชรพักขาวทองเนาะทุกคน,นไปตอนนี้ก็ออกมาจากส่วนละไรด้วยทุกคนเดินสวนแม่นางก็มีพักหอมลาบพักบัว หอมป้อมโอ้หลายอันเนาะทุกคนเนาะสีนับกันนะับบทวนเนาะทุกคนโอเคคลิปนี้นิ่งก็บเได้ฟากว่าเพียงเท่านี้ได้ทุกคนเด้อตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงป่ายแล้วทุกคนนุ่งกับสีเกียมอาบน้ำอาบทาไปเวียกกินเ้าแล้วเนาะทุกคนเนาะรอทาคลิปต่อไปเด้อว่านุ่งิ่งสีทาคลิปอย่างให้พี่เอฟซีเบิ้งที่แน่แน่ทิ่นี้นุ่งมีการเดินทางเด้ทุกคนเด้อทอ ติดตามไว้วา่าน้องนิงสิไปใส่เนาะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้นิงกับครอบใจพี่เอฟซีที่ฝากขนมมาให้น้องนิงเดอ้อแล้วก็ขอบใจพี่เอฟซีที่ติดตามน้องนิงเนาะที่มาบึงคลิปนี้แต่จนจนจบเนาะทุกคนแล้วก็คลิปนี้ฝากพี่ FC เอฟซีบึงโฆษณาห้ามกดโฆษณาเด้อทุกคนเด้อค่ะบอพี่อุบซีบิึงโฆษณาก็ซีบึงมีรายได้เข้ามเาเน,นา,า,านะทุกคนเนาะโอเคคลิป น,น้องหญิงสิขอฝากความเป็นปเพื่อนแ่านี้เด้อไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย